ผมจะพูดถึงเรื่องอีกที่ผมเห็นมาที่เขาคุยกันเรื่องเรื่อยๆคือเรื่ององศาตกร่อง ที่ดินองศาตกร่องฟังให้ดีนะที่ดินองศาตกร่องไม่ใช่บ้านองศาตกร่องซื้อได้นะ ซื้อได้อย่าไปกลัว ซื้อที่องศาตกร่องซื้อได้แต่ต้องซื้อที่ใหญ่เพราะเราจะได้หมุนบ้านได้ไงเหมือนที่ผมพูดเมื่อกี้ คนบางคน ซื้อที่แล้วเตรียมสถาปนิกแล้วเพื่อออกแบบบ้านเรียกซินแสไปสถาปนิกบางเคสที่ของผมเจอเนี่ยเขาเขียนแบบบ้านมาแล้ว นะครับ เราก็ต้องไปบิดองศาที่ไม่ให้มันตกร่องเพราะที่ดินเขาตกร่อง ตัวนี้ทำได้พร้อมออกฤกษ์เป็นขั้นเป็นตอน ต่อไปเหมือนเดิมพอดี ต้องย้ำนะครับคือประตูไม่จำเป็นต้องผลักเข้าผลักออกเท่านั้น มีบางคลิปเห็นมา ซินแสก็ไปคุยกับผู้ดำเนินรายการผู้ดำเนินรายการบอกว่า ประตูต้องเป็นยังไงเขาบอกผลักเข้าเท่านั้นถ้าผลักออกเงินหาย ผู้ดำเนินรายการเขาบอกเอาชิบหายแล้วไงประตูที่บ้านผลักออกหมดเลยประตูนอกบ้านผลักออกหมดเลยเนี่ยถูกต้องแล้วนะอย่าไปจิตตกกับคนที่เข้าใจผิดนะครับ บ้านเลขที่ก็ไม่ได้ส่งผลนะครับเพราะงั้นท่านไม่ต้องส่งข้อความมาถามอีก หลายท่านต้องส่งข้อความมาถามอยู่เรื่อยไม่มั่นใจเรื่องบ้านเลขที่เพราะว่าคนที่เขาคุยเรื่องบ้านเลขที่เนี่ยเขาไม่รู้เรื่องฮวงจุ้ยแต่อยากโหนคำว่าฮวงจุ้ยเพราะว่าธุรกิจของฮวงจุ้ยเนี่ยถ้าคนเป็นเนี่ย จะช่วยคนได้เยอะ แล้วมันก็มีค่าตอบแทนที่ สำหรับคนเป็นนะ สำหรับคนเป็น ท่านเจ้าบ้านต้องจ่ายเยอะนะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันส่งผลไงไอ้ส่วนที่เหลือก็เป็นนักบาดาลน้ำดำน้ำไปเรื่อยๆก็ ไปเจอสินแถก็ ไม่รู้ส่งผลออกมาดีหรือร้ายต้องไปลุ้นเอา ไปเจออีก เรื่องหนึ่งก็คือ6ต้องห้ามผมไล่เลยนะ บ้านต่ำกว่าถนน ห้องน้ำหันไปหลังบ้าน ประตูหลังบ้านมากไปคลองอยู่หลังบ้านธรณีอยู่ในบ้าน นะครับพื้นบ้านเป็นหลุมผมไล่ทีละข้อบ้านต่ำกว่าถนน บ้านต่ำกว่าถนนเนี่ยมันเป็นบ้านยุคเก่าบางทีจะถมให้สูงเนี่ยก็ต้องทุบทั้งหลังดังนั้นเนี่ย เอาคุยเรื่องสิ่งที่มันเกิดขึ้นก่อนสิ่งที่มันเกิดขึ้นเช่นคนแก่อยู่บ้านหลังเนี้ยลูกหลานไหลกลับมาหา ลูกหลานจะกลับมานะครับถ้ามีลูกสาวจะแต่งลูกเขยเข้าบ้าน สิ่งที่ไหลมา รวมถึงทั้งโชคลาภและสิ่งที่ร้ายด้วย ไหลมาเร็ว นะครับดังนั้นเราจะไม่สร้างบ้านต่ำกว่าถนน ควรถมขึ้นสูงเล็กน้อยแล้วต้องใช้เลิกสะเทือนนะ สะเทือนพื้นเพื่อยกขึ้นมาเนี่ย สูงเล็กน้อยไม่ต้องสูงมากเราสูงมากก็ไม่ดีสูงมากมันก็ไหลออกหมดนะครับอ้าวห้องน้ำหันไปข้างหลัง ห้องน้ำหันไปข้างหลังก็ได้นะ ไม่ผิดอะไรนะ ห้องน้ำหันไปข้างหลังก็ได้ หันไปข้างหน้าก็ได้เขาไม่ให้หันชนกับประตูบ้าน ไม่ให้หันชนกับประตูบ้าน แล้วไม่ให้เปิดไปเจอประตูห้องน้ำเบิ้ลกับโถส้วมอันนี้เจ๊งหมดเนื้อหมดตัวต้องทุบแต่ทั้งที่ทำฮวงจุ้ยมาหลายปี ตั้งแต่เมื่อก่อนนี้คุณพ่อทำหมู่บ้านขายด้วยเนี่ยยังไม่เคยเจออันนั้นคือซวยสุดๆมีไปเกิดที่เมืองจีนมีเคยไปเจออยู่ที่แต้จิ๋วนะครับพอดีผม ช่วงนั้นอายุ10 กว่าแล้วไปก็ไปเกี่ยวกับไป ใช้คำว่าเจ๋าจุ้ยแล้วกันคือขนของเข้ามาขายส่งแบบมาแบบเป็นคิวก็คือเมตรคูณเมตรเทาะอุ่งเมื่อก่อนรับเทาะอุ่งนะครับก็ไปเจอบ้านตามบ้านนอกเป็นอย่างนี้เปิดประตูไปเจอส้วมเจอห้องน้ำห้องน้ำก็เป็นส้วมอันนี้บ้านนี้แม่งไม่รวยก็มาเป็นริ้วล้อของกลุ่มพวกเรานะครับ ต่อไปคลองอยู่หลังบ้านอันนี้ไม่จริงนะคลองอยู่หลังบ้านเนี่ย บางองศาดีมาก